แล้วเสมาก็ได้ทราบข่าวว่ากระบวนการซับซ้อนใช้มือตลอดตั้งแต่ตอกเลขฮะ
ก็ไม่รู้ว่ามันหนึ่งตอกเลขใช้มือทีแรกก็จะใช้เลเซอร์เขาบอกเลเซอร์ไม่สวย
ครับ ไม่โบราณ
ไม่โบราณแล้วก็เชื่อมห่วงเชื่อมได้แค่คนเดียว
ครับ
คือคุณพิสัยทิโนไทย
ครับ
นะซึ่งเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
นะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กจนทุกวันนี้ก็หกสิบกว่ากันแล้ว
แล้วต้องส่งช่างไปขุดพื้น
ส่งช่างไปขุดพื้นมาขุดพื้น
ครับไปชุบ
ขุดพื้นลายเหรียญ
ลายเหรียญครับ
ลายลายเหรียญให้ให้ทำยังไงมันก็ต้องช้าเขาใช้มือทำ
ครับ
มันไม่ใช่ว่าเหมือนในนี่นะอ่าทำคอมพิวเตอร์
ครับผมไปเห็นพี่เจี๊ยบเขากวดกวดห่วงอ่ะหลวงพ่อก็กวดทีละอัน
กวดที่ร้านนะ
ทีละอัน
แล้วคุณลองคิดสิอ่าอย่าม้วนเหรียญหมื่นนั้นเนี่ยควร
ทำอะไรนะ
กวด
หมื่นเที่ยว
ห่วงกวดห่วงคือทำห่วงอ่ะ
เนี่ย
ใช้
อ๋อ
ใช้ทองแดงทองเหลือง
ห่วงเนี่ย ไปถอนภาพตรงนี้หน่อย
ไปทำเป็นห่วงเล็กๆอ่ะ ทำทีละอันละอันละอัน
ไปบ้านป่าได้จัดกลับเลยนะ
ครับ
จ้า ขอคนละสองรอบนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ทำเนี่ยห่วงขวด ห่วงเนี่ยต้องขวดขวดที่เรา
คือก็คือการม้วนห่วง
การม้วนห่วงเรียกกวด
ม้วนห่วง
กวดห่วง
กวดห่วง
ก็คือม้วนห่วงทีละ
นี่
ที
ด้วยมือทีละอัน
ด้วยด้วยละมือทีละเหรียญทีละเหรียญทีละอัน
ที่ละเหรียญ แล้วก็มาเชื่อมที แล้วก็
ใช่
แล้วก็มาเชื่อมอีกทีหนึ่ง
แล้วก็มาเชื่อมเนี่ยเนี่ยรอยเชื่อมยังอยู่ ถ้าเชื่อมทองคำต้องมีน้ำประสานทอง
ใช่
น้ำประสานทองเพ่งแซ นะเผาต้องใส่หน้ากากใส่แมสถ้าไม่ใส่หน้ากากในใส่แมสสูดเข้าไปอาจจะเป็นมอลอก็ได้มะเร็ง เพราะฉะนั้นที่วัดนี่ทำของวัตถุมงคลทุกชนิดญาติโยมไว้ใจได้
ปณีต
ปานีตและไม่มีการ หมกเมล็ดนะหรือว่าหมกเม็ดนะ อย่างที่ภาษาไทยก็เมล็ดใช่ไหมภาษาชาวบ้านเรียกหมกเม็ด เราไม่ได้หมกเม็ด แล้วก็ไม่ใช่วาระเดียวขายกันเลยนะ อย่างต่ำสาม ตอนนี้ก็เอาเอามาจัดๆแล้วตั้งห้าวาระ
ครับ
ที่เป็นตุลานี่วาระสุดท้ายที่ห้าอันนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
นะวาระสุดท้ายก็วันที่สิบเอ็ดตุลา ห้าวาระเหมือนกันเนี่ย